ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคาเฟ่
Hopping
อี พี นี้เป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้ววะ
นับไม่ถ้วนหกเจ็ด
หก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 เจ็ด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 
ใช่ แปดกูว่าหลายอันแล้ว
แปด
แต่ว่าเราห่างหายไปประมาณแบบหลายเดือนมาก เพราะว่าเราไม่ได้ไปไหนกันเลยเนาะ คลิปนี้นะคะ เราพาทุกคนไปตลาดน้อย
เยาวราช
เยาวราช
คาเฟ่เราเนี่ยค่อนข้างอัปเดตนิดนึง เนื่องจากหายไปนานมากๆ ซึ่งคาเฟ่ก็เออคัดมาแล้วแล้วกันว่ามีความติส
แล้วก็ดี
แล้วก็เป็น วายที่ดีมาก
เอ
ถ้าเกิดมานั่งช่วงนี้ก็จะได้บรรยากาศแบบเฮ้ยฉันได้แบบไปเที่ยว
อ ใช่คือเอาง่ายๆ คือเป็นคาเฟ่ที่มาตอนหน้าฝนก็ยังรู้สึกว่าสวยอยู่ มีที่ไหนยังไงบ้างบอกเลยว่าสามที่นี้พลาดไม่ได้นะคะ แต่ละที่ก็คือเด็ดลืม งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มที่แรกกันเลยปะใครรอคลิป cafe hopping อย่าลืมว่ากดไลค์ไว้ด้วยนะ
คาเฟ่แรกนะคะ ชื่ออาศัยเป็นโรงแรมลับๆที่แบบเฮ้ยขึ้นมาแล้วชีวิตเปลี่ยนบรรยากาศดีมาก
จอดรถที่โรงแรม ไอ แอม ไชน่าทาวน์นะคะ เป็นห้างก็จอดรถเสร็จแล้วก็ขึ้นมาที่ชั้นสี่กดลิฟต์ขึ้นมาก็
ปังไหม
ถึงแล้ว
ปังมากคือได้บรรยากาศแบบไม่เหมือนอยู่ที่แบบไทยอะลองดูเป็น feeling ดีมากจริงเนี่ยพาเข้าไปดูข้างใน
ปังมาก เออมีความบาหลี
นะเอาน้ำมาสิน้ำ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 อันนั้นเลยอย่าจับอย่าจับน้ำน้ำน้ำโอเคน้ำน้ำน้ำ
โอ้ยเนาะ
ไอแกแบบนึงกูขอถ่ายรูปก่อน
เฮ้ยได้แก
เลยแกน
แม่นี่คือเป็นบุคคลที่เลยรู้ว่าจะมากี่เดือนกี่คาเฟ่ก็ยังเหมือนเดิมนะ หายไปกี่เดือนก็ยังเป็นนักจัดแจงนัก organize ตัดภาพมาที่ฝั่งนี้
แป๊บเดียวกูขอแค่สามนาทีได้กินเลย
ทุกคนคือที่นี่นะคะ เขาจะเป็นเหมือนแบบว่าโรงแรมแล้วก็จะมีเหมือนร้านอาหาร แล้วก็จะเป็นแบบมุมถ่ายรูปที่เป็นคาเฟ่จริงๆก็คือมีทั้ง drink แล้วก็มีทั้ง food ซึ่งเข้ามาแล้วคือร้านน่ารักมากๆเขาจะตกแต่งเป็นแนวเหมือนเราไม่ได้อยู่กรุงเทพอะคือไม่คิดว่าจะมีที่นี้อยู่ในเยาวราชอย่างนี้ดีกว่า ข้างนอกเขาก็จะเป็นแนวเหมือนเชียงใหม่มีอะไรระยะระยะระยงระยาง ซึ่งเป็นอะไรที่ปังไหมคะ เดี๋ยวลองชิมอาหารดีกว่า เมนูเนี้ยเป็นข้าวผัดที่เขาอะ
いただきます。
เขาเรียกว่าข้าวผัดอะไรนะปลาเค็มกับหมูหมูแดงปะเขาบอกว่าเป็นเมนูแนะนำที่นี่
เราขโมยกุ้งนะ
สปาเกตตี้อร่อย เฮ้ยอาหารดีว่ะ
อร่อย
โอเคเข้ามาแล้วคือจะบอกว่าที่เนี้ยสวยจริง ควรมาจริง feel เหมือนเราไปต่างจังหวัด แต่เราไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดเพราะเราอยู่
ใช่กรุงเทพเยาวราช
เอออะคือช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบว่าเราออกจากบ้านทีนึงอะเดี๋ยวร้อนวันนี้เป็นไงฝน
อบอบอะอากาศ
ฝนเหมือนตก
เออ
เหมือนแบบ
อากาศครึ้มครึ้ม
ก็ร้อน เดี๋ยวก็
เดี๋ยวก็ฝน
เดี๋ยวก็
ใช่เดี๋ยวก็ร้อน
แต่ไม่มีหนาว
เหนอะหนะชื้นชื้นอะไรเงี้ยรู้สึกแบบตัวเราเหมือนแบบจะมีกลิ่นตัวมีเหงื่อตลอดเวลา
เออ พวกเราก็เลยมีตัวช่วยอย่างหนึ่งที่พวกเราอะทามาตั้งแต่ก่อนออกจากบ้าน แล้วก็อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆ
เราก็ต้องหาแบบพวกน้ำหอมหรือว่าครีมอะไรที่แบบมันทำให้ตัวเรามีกลิ่นที่ดีขึ้น
อ่า ซึ่งวันนี้นะคะ เราสามคนก็เลยทาอันนี้ค่ะ ตริง อันนี้เลยค่ะ Selene Love Story นะคะ เป็นตัว Perfume Body Lotion นะคะทาอันนี้นะคะก่อนมา
อืม
ไม่งั้นโกรธไม่กอดนะ
ไม่งั้นกดไม่กอดนะ
อ่าหลายๆคนนะคะยังไม่รู้จักแบรนด์เซเลนีอันนี้นะคะ จะบอกว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะเพิ่งออกคอลเลกชันแรกนะคะ ชื่อว่า Love Story เป็นโลชั่นบำรุงผิวตัวที่กลิ่นหอม จนไม่รู้จะอธิบายยังไง คือมันเป็นกลิ่นหอมแบบกำลังดีที่ไม่ฉุนนะคะทุกคนทาแล้วผิวนุ่มด้วย คือทาแล้วมันรู้สึกแบบรู้สึกดีกับตัวเองอะอยู่ๆก็รักผิวตัวเองขึ้นมาเลย
ทาอันนี้เสร็จแล้วก็รู้สึกมั่นใจ feeling แบบ good vibe
คือวันนี้เนื่องจากว่าพวกเราไปกันหลายที่เราจะมาแบบหน้าบึ้งหน้างอไม่ได
อืม ใช้
ซึ่งทั้งหมดของเซเลนี่นะคะ
่
เขาจะมีทั้งหมด สาม กลิ่น ซึ่งแต่ละกลิ่นก็คือตอบโจทย์กับสาวๆ หลากหลายสไตล์นะ อย่างวันนี้เนี่ยเราก็แต่งตัวมานะคะ ก็เลยใช้เป็นกลิ่น Sweet Palette ค่ะ feel แบบ Fruity Floral หน่อยๆ
ของปอมจะใช้เป็นรุ่น Spirit Star นะคะกลิ่นจะ fruity แบบสดชื่นสดชื่นไม่หวานจนเกินไป
ส่วนของเมลนะคะใช้กลิ่น Sexy Me เป็นกลิ่นหอมสไตล์ Oriental รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่เข้ากับเราที่สุดแล้วแบบมันช่วยดึงความเซ็กซี่ที่มีอยู่แล้วในตัวเราแต่ว่าซ่อนอยู่ข้างในให้ออกมาได้
เราถ่ายงานตั้งแต่เช้ายันเย็นข้อดีของพวกโลชั่นน้ำหอมคือกลิ่นมันติดทน
อืม ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยคือเนื้อครีมเนี่ยซึมซาบเข้าไปในผิวเราไวมาก
อย่างวันนี้เนี่ยเราออกมาเช้ายันเย็นก็เดี๋ยวเรามาทดสอบกลิ่นกันว่าคือหอมติดทนจริงไหม
อืม
ซึ่งตอนนี้คือกลิ่นบอกเลยว่า
ยังอยู่
หอมก่อนหน้าที่เราออกมานะคะ จะบอกว่าเราใช้กันมาอีกตัวหนึ่งเขามีเจลอาบน้ำด้วยค่ะทุกคนเผื่อใครหาเจลอาบน้ำหอมๆอยู่บอกเลยว่าอันเนี้ยปังมาก
อืมใช่
เจลอาบน้ำของเขานะคะก็จะดีมากเพราะว่าเขาเนี่ยมีการบำรุงมาให้ในตัวใช้คู่กันก็คือกลิ่นหอมติดทนทั้งวันเลย
เนื้อเจลล้างออกง่ายผิวนุ่มอุ้มน้ำไม่แห้งตึงตัวหอมติดทนยาวนานไปอีกวันนี้คือแม่มั่นใจไหม
มั่นใจเพราะว่าแบบเวลาออกมาต่อให้เราจะมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นอะไรแต่ว่าตัวเรามันก็ยังมีกลิ่นหอมอยู่
พูดเลยนะคะวันนี้เนี่ยออกมาลุยงานถ่ายงานทั้งวันนะคะ เราก็มั่นใจค่ะ เพราะว่าเราใช้เป็นตัวเซเลนี่ Scent Matter หอมไวมั่นใจกว่า
เลนี่ Scent Matter หอมไวมั่นใจกว่า
ปริงใครอยากตัวหอมแบบพวกเรานะคะ บอกเลยว่าหาซื้อเซเลนี่ได้ที่วัตสันนะคะ วัตสันทุกสาขา หรือว่าจะหาซื้อออนไลน์ได้ที่
หนึ่งเก้าสี่แปด beauty ดอท คอม นะคะ
โลชั่นน้ำหอมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็เจลอาบน้ำน้ำหอมหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทค่ะ
พร้อมแล้วเดี๋ยวเรา
ไปหามุมถ่ายรูป
ไปหามุมถ่ายรูปป่ะ สำหรับชุดที่มาที่นี่นะ ส่วนตัวคิดว่าเนื่องจากว่าโรงแรมเขาจะเป็นโทนแบบครีมครีมอะไรอย่างงี้เนาะจริงๆอะแต่งตัวให้มันดูมินิมอลมันก็จะน่ารักมาก
อืม
จะเป็นโทนครีมโทนน้ำตาลก็ได้หมดเลย หรือจะสีสันจัดจ้านแบบคุณแม่ก็ได้ หรือจะเป็นแนวแบบ street แบบบิงก็ย่อมได้ หรือจะเป็นแนวแบบมินิมอลแบบปอมคือได้หมด คือที่เนี่ยแต่งตัวง่ายเนาะ
ได้หมดเพราะว่ามันเป็นสีแบบขาวๆ clean clean แล้วแต่ vibe ที่เราอยากได้อย่างถ้าเราอยากได้เป็นแบบครีมครีมมินิมอลเราก็คือครีมครีมมาเลยอ่ะแบบแต่งตัวแบบติดติสมินิมอลหรือว่าจะเป็นแบบสีเดียวทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
จะบอกว่ามุมนี้ปังมากนะคะทุกคน คือต้องไปนั่งตรงบันไดแล้วก็ถ่ายเสยๆแบบนี้ คือแบบถ้าถ่ายมุมเนี้ยมันก็จะเห็นเก้าอี้สองอันข้างหลังแล้วก็ผ้าที่แบบยะรวยยะระ
ยะรวยยะลา
ระย้วยระย้า
เออเห็นปะเนี่ยสีเขียวเนี่ยเขียวอย่างเงี้ยคือเข้า เวลานั่งเก้าอี้บอกเลยนะคะ ว่าจะถ้านั่งให้ดีก็คือห้ามนั่งเต็มตูดต้องนั่งครึ่งตูด คือเพื่อนอ่ะล่าสุดก็คือไม่ถ่ายไม่ใช้เพื่อนถ่ายรูปแล้ว ใช้ใช้แฟนเพื่อนถ่ายรูป เพราะว่าแฟนเพื่อนถ่ายดี คนนั้นก็คือแฟนเราเองค่ะ แฟนเราเองค่ะ
君の虜になってし
แฟนเราถ่ายรูปสวยอะภูมิใจปะ
แกก็ถ่ายสวยถ่ายให้เราหน่อย
เนี่ยรู้ป่ะว่าเวลาเพื่อนจะใช้ให้ถ่ายรูปคืออะไรรู้ป่ะคือถ้าเป็นทิกบิงอะเฮ้ยมึงมุมนี้ดีมึงนั่งมึงนั่งมึงนั่ง
แล้วก็ทำทำเป็นถ่ายให้เพื่อนก่อน
แล้วพอถ่ายเสร็จก็
<laughs> โอเคเหมือนเป็นคนดีแบบได้รูปแล้วได้รูปแล้วแต่ว่าจริงๆก็คือ
รูปที่แฟนเพื่อนถ่ายให้นะคะ ก็คือแบบ
แฟนเรากับแฟนแกใครถ่ายรูปดีกว่ากัน
แฟนเพื่อน เออเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนเราไม่ถ่ายให้อะ
อ่ะตอนนี้นะคะเรามาที่คาเฟ่ที่สองซึ่งเป็นคาเฟ่ที่แบบว่าลึกลับมาก แล้วถ้าเพื่อนๆจะขับรถมาก็ต้องไปจอดที่วัดนะคะ แต่ว่าถ้าจะไม่ขับรถมาก็คือเดิน คือจริงๆอะแถวนี้แถวบ้านใช่ป่ะแต่ว่ามาแถวเนี้ยก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาทำคาเฟ่อยู่ตรงนี้ เพราะว่าซอยมันเล็กมาก
อืม แล้วคาเฟ่น่ารักด้วย
เออคาเฟ่แบบน่ารักเหมือนอยู่เกาหลีเลยเป็นแบบหลายๆโซน นี่ถึงแล้วเนี่ยร้านเนี้ยเห็นปะอะลึกลับปะคือจะไม่คิดว่าจะมีคาเฟ่ลับๆอยู่ตรงนี้ ถึงแล้วคาเฟ่ชื่อ
ทีโมตินติน
พี่โมแอนตินตินค่ะ
อ่ะตอนนี้ก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะ เขาก็จะขายเป็นแบบว่ากาแฟกาแฟ
โซนไหนอะ
ทุกคนคือเราจะบอกว่าคาเฟ่เนี้ยคนเยอะมากๆ คือวันเสาร์อาทิตย์อะบอกเลยว่าอย่าหามา แนะนำว่าให้มาวันธรรมดานะคะ ซึ่งร้านเนี้ยทีโมแอนตินตินก็คือเปิดมาสามเดือนแล้ว เขาบอกว่าชื่อมาจากหมาของเจ้าของร้าน
ร้านเขาจะแต่งแบบแนวติดๆเนาะแบบปูนเปลือยๆแล้วก็มีหลายชั้นมากแต่ว่าแต่ละชั้นเนี่ยก็จะถ่ายรูปได้หมดเลยคือโซนเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือน art gallery เว้ยเออแล้วก็แบบโชว์ผลงานอะไรแบบนี้
ใช่
คือที่นี่เขาก็จะมีหลายโซนมากนะคะ อย่างที่ห้องที่บอมอยู่ตอนนี้ก็เป็นห้องหนึ่งในคาเฟ่ที่เขามีเอาไว้ให้ถ่ายรูปแบบติดๆก็คือตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ เป็นดาดฟ้ามุมฮิตที่ทุกคนมาถ่าย
นี่อันนี้เป็นน้ำของเขาแก้วน่ารัก
มันเป็นลายลายด้วยอ่ะน่ารัก
มากๆเห็นปะ แล้วก็อันนี้เป็น dirty
แล้วก็อันเนี้ยเป็น dirty ก็คือเป็น dirty แบบสีแบบถูกต้อง
นะ
ดี คือเป็น dirty แบบ dirty จริงๆอ่ะ มีความมันความแบบความนัว
โอ้ยไม่ได้นี่ dirty ลองดูลองดู
เพื่อนเติงเพื่อนตกไม่
กูไม่ต้องกินละ
มึงกูกลัวมันสูงค่ะกูรอ
สนใจนะ
เราจะกลับมาทำ cafe hopping กี่ครั้งคนคนนี้ก็คือไม่เคยแผ่วทุกคน
เค <laughs> น่ารักอ่ะ เฮ้ยวิวฝั่งนี้ดีมากเลยอ่ะ
เออฝั่งนี้ดีมากดูดิ
วิวสวยมากแม่ แต่ว่ามันต้องถ่ายผ่านอันนี้ถูกป่ะ
แม่บอกว่าแม่อยากถ่ายลอดช่อง
เยดเข
ลอดช่องที่ไม่ใช่สีเขียวอะนั่นแหละมันต้องถ่ายแบบเหมือนจะได้ดูมีอะไรไงแบบผ่านกระจกอันเนี้ยขึ้นมา
้
สำหรับ outfit ร้านนี้เรารู้สึกว่าร้านนี้จะเป็นสไตล์แบบติสต์นิดนึงมันจะต้องเป็นแบบพวกเสื้อยืด เสื้อยืดขาวกางเกงยีน เป็นโทนขาวๆฟ้าๆจะเข้ามาก
แม่ก็คือแม่อยู่ในวันยังค่ำ ไม่ว่าคุณจะอายุเล็กน้อยมากน้อยเท่าไหร่ การถ่ายรูปของเขาคือแม่สำหรับกูเสมอ
อ่ะเสร็จแล้วนะคะบอกเลยว่าปังไหมจ๊ะ
ปังมาก
ปังมากนะคะเกาหลีสุดๆงั้นเดี๋ยวเราไปต่อคาเฟ่อีกที่หนึ่งกันเลยปะปะ อ่ะเราพาทุกคนมาถึงแล้วนะคะคาเฟ่สุดท้ายนะคะชื่อว่าอาเบอร์
อาโบ
อาเบอร์อาเบอร์อันนี้ก็จะอยู่ตรงย่านแบบตลาด
อาเบอร์อาเบอร์
ตลาดน้อยเลย
น้อยเลยนะเออคือจริงๆถ้าเดินมาจากตรงเมื่อกี้ก็คือได้ถ้าใจมันกล้าก็เดินได้อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปสั่งกันนะคะเฮ้ยทุกคนคือจะบอกว่าคาเฟ่ที่เราพามารอบเนี้ยคือมันจะมีความแบบติดๆหน่อยเนาะแต่คาเฟ่เนี้ยสวยมากเลยมันจะให้ความรู้สึกที่แบบดูเก่าๆแต่ก็ไม่เก่าแต่ก็มีความดูวินเทจดูเหมือนเราไม่ได้อยู่กรุงเทพอีกแล้ว อันนี้ของบิงเป็นพลัมโซดา ซึ่งแบบเฮ้ยอะไรวะ เป็นแท่งเลยอะเฮ้ย ที่อยู่มือเรานี้โซดา อ๋อผิดแก้ว คือข้อดีของคาเฟ่ย่านย่านนี้คืออะไรรู้วะคือเราสามารถแบบแต่งตัวชุดเดียวเราก็ไปได้หลายที่มากๆ เพราะว่าแบบใส่เสื้อขาวกางเกงยีนแบบง่ายๆมันก็ไปได้ทุกร้านเลยเนาะเฮ้ยมุมนี้ดีทุกคนเป็นมุมหน้าร้านเขามันจะเป็นเหลืองๆแล้วก็มีเขียวๆแบบเนี้ยแล้วพอถ่ายออกมาแล้วแบบใส่กางเกงแบบปอมสีชมพูคือตัดกันมาก อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับ Cafe Hopping ที่เราพามา อี พี นี้บอกเลยว่าสายเตสห้ามพลาดเพราะแต่ละที่ปังไหมคะ
อืม
ปังมาก
ปังมาก
แล้วก็มาแบบช่วงฤดูไหนก็คือรู้ว่ารู้สึกว่าแบบย่านนี้ก็เป็นย่านที่แบบจะอึมครึมก็ดูถ่ายรูปสวย
อืม
จะสดใสก็ดูถ่ายรูปสวย
ใช่ แล้วก็หาทำง่ายด้วยเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันหมดเลยใช่
เดินได้
เออเดินได้แต่ไม่เดินเออซึ่งนะตอนนี้นะเป็นเวลาคือหลายชั่วโมงแล้ว แต่ว่ากลิ่น
อืม
ยังหอมอยู่ป้า
ก็คือยังหอม
ยังหอมอยู่เลย
หอมอยู่ป้า
อยู่
ยังหอมอยู่เลยนะคะ เอาเป็นว่าใครที่มีปัญหาแบบเฮ้ยกลัวไม่มั่นใจเรื่องแบบว่ากลิ่นอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าเซเลนี่นะคะ
อืมอืม ค่ะ
ทาไว้แล้วอุ่นใจกว่าอ่ะใครอยากตัวหอมมั่นใจทั้งวันแบบพวกเรานะคะ อย่าลืมว่าไปหาซื้อเซเลนี่ Body Perfume Lotion มาใช้นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะทุกคน หอมไว้มั่นใจกว่า
หอมไวมั่นใจกว่า
โอเคสำหรับคลิปนี้เราสามคนขอตัวไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าจะพาไปย่านไหน ฝากติดตามด้วยจ้า อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์